วันนี้เราจะมาสอนเล่นด้วยกันที่บ้านกับในเกมชิคเก้นกันนะ โอเค อย่างแรกเลยถ้าเรากดไปตรง เออไม่ใช่ กดไปด้านล่างนี้ แล้วก็ไอ้ก็กดตรงนี้ เมื่อกดตรงนี้เสร็จ ไอ้ก็ตั้งชื่อเสือตัวเอง ฉันจะตั้งชื่อตัวเอง มันตั้งชื่อเป็นภาษาไทยได้หรือเปล่า เดี๋ยวลองดู ได้อยู่ ต่อไปรหัสของเราหนึ่งเฮ้ยไม่ใช่ 1 2 3 4 5เออช่างเถอะ โอเค จากนั้นก็เลือกด่านที่เราชอบ เอาเป็นว่าด่านที่ฉันชอบนะ อู้ด่านใหม่ ฉันจะเอาด่านนี้แล้วกัน โอ้วันนี้เล่นด้วยกันที่บ้านแน่นอนอย่างนี้ โอเค let's go ฉันเลือกอยู่ทีมแดงแล้วกัน โอเค ไอ้ก็มีเท่านี้แหละ ในการเล่นด้วยกันที่บ้านกับเพื่อน ที่เราสอนไปเมื่อกี้นะ ฮะมีเท่านี้แหละไอ้ ฝากคอมเมนต์ว่าเป็นอีโมจิเพราะอ่านไม่ออก